สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมารีวิวนะครับ กริ่งไร้สายนะครับผมก็เอาไว้สำหรับติดที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งติดไว้ในบ้านที่แบบอยากให้ได้ยินเสียงนะครับเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนตัวเครื่องและนี่ตัวกดนะครับ แล้วก็มันจะมีฐานแถมมาให้ แต่ว่าเราต้องซื้อฐาน AA เตรียมไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราแกะก่อน หลังจากที่ถอดออกมานะฮะเราก็ใส่ ถ่านนะครับ ตามลักษณะในรูปนี้นะครับผม นี้นะครับ ก็แบบนี้ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่กรอบด้านหลังกันนะครับ หลังจากที่เรากดใส่ไปแล้วนะฮะเราลองกดดูนะครับ โอเคฮะคือใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเสียงดูนะครับ อันนี้นะฮะวิธีลองเปลี่ยนเสียงกดด้านข้าง ชอบอะไรแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเพลงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนกดอีกนะครับจนกว่าเราจะได้ กริ่งที่เราถูกใจนะเสียง ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สมมุติ ว่าเราชอบเพลงนี้นะครับ เสียงนี้นะฮะ ลองกดดูนะครับ แบบนี้นะครับผม เป็นการเปลี่ยนเสียงนะครับ โอเค อันนี้ยี่ห้อนะครับมัน smart นะครับผม colorful นะครับ Flasher นะครับ Flasher Doll Cream เอซิมิ <laughs> โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นรีวิวนะครับ อันนี้อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับColorful Flasher Doll อะไรเนี่ย ชิมี่อ่ะนะครับวันนี้ไม่รู้นะครับนี่ยังไงก็วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ กริ่งไร้สายนะครับผมเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ